สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นอนทั้งวันเลย <laughs> ตื่นมาหิวนะคะ ก็เลยมาหาของกินแถวบ้านนะคะ เดินมา เลยเตรียมน้อมมาหน่อยนึงนะคะ ประมาณว่าหมู่บ้านโฮมเพจเข้ามาประมาณสัก100 เมตรนะ มีร้าน ข้าวเหนียวส้มตำชื่อดังเลย ชื่อร้านลาบอุบลนะ สั่งแป๊บเดียวได้เลยนะ วันนี้เราจะกินนี่ตำไทยนะคะตำไทยเปรี้ยวหวานเผ็ด เปรี้ยวหวานเผ็ดรสจัดไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ น้ำตกเนื้อค่ะ ทานกับข้าวเหนียวแล้วก็ผักนะคะ ลองกินดูว่าเป็นยังไงว่า แซ่บขนาดไหน จัดไปจัดไป อ่ะขอชิมส้มตำก่อนนะส้มตำ อือหือ อือหือ อร่อยสุดๆอร่อยสุดๆอืม อือหือ ต่อด้วย น้ำตกนะ อือหือ มาแล้ว ทานด้วยกัน อร่อยมากเลย